นิดหน่อย Channel เรากำลังจะเซอร์ไพรส์น้องเนตรวาเลนไทน์กันเย้ รีบสุดๆปวดมาจำนูนูสไปกันจ้า ก็ต้องเซอร์ไพรส์ คุยด้วยก็ต้องคุย กำลังรีบไป เดินออกจากที่พักแล้ว แล้วปัญหาคือน้องเนตรลืมโค้ดจ้าต้องเอาโค้ดไปให้ที่ทำงาน ก็ต้องแบกไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์อีกด้วย เอ้ยเดี๋ยวโบ จะช่วย ตื่นเต้นจุง วันวาเลนไทน์อยู่ด้วยกันทุกปีนะ แต่เมื่อเช้าทะเลาะกันแล้วนะ เกือบไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วเศร้าเลย ปีนี้เรามาฉลองวาเลนไทน์กันที่ญี่ปุ่น เวลาหนึ่งชั่วโมงมันเร็วมากอะทุกคนแต่งตัวแทบไม่ทัน แล้วก็ใส่ถุงเท้าเราเล็บมันก็ไปเกี่ยวแล้วมันก็ขาดก็ต้องเปลี่ยนเป็นถุงเท้าธรรมดาอีก เย้ตื่นเต้นจัง บอกโบก่อน โบถึงแล้ว แล้วก็ต้องแกล้งบอกน้องเนตรว่าตัดงานนะปวดท้อง ถึงที่ทำงานแล้วจ้า ร้านดอกไม้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวโบพาไป คนปวดท้องมาก เมนก็มา เซอร์ไพรส์ก็ต้องเซอร์ไพรส์ เหนื่อยสุดๆ อ๋อนี่ไง ชั้นสี่ เรามา บุกรุกที่ทำงานเนตกัน แต่มันก็จะมีเด็กหนีเที่ยวคนหนึ่งลงมา ปวดท้องมากทุกคน เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เสร็จว่าจะกลับไปพักก่อนเพราะตอนเย็นมีปาร์ตี้ อันยอง
ไม่หนาวเหรอ
บุคคลเซอร์ไพรส์ไม่หนาวเลยโบนี้ เราจะไปเซอร์ไพรส์กัน โอ้ย นี่วาเลนไทน์ต้องสี
ชมพู
โบ แล้วนี่ขอออกมาเหรอ
ไม่เดินออกมาเลย
วิโคตรเก่งเลย ตอนแรกจะใส่ถุงน่องแล้วเล็บมันไปเกี่ยว
โอ้ยเขาให้เขาไม่ดอกเขาให้ลูกโป่ง
งั้นเราก็ดูลูกโป่งไปด้วยเลย
โอ้โห
ใช้การ์ดได้ไหมอ่ะ
คิดว่าได้นะ ร้านเหรอเราไม่เปิดไง
อ้าว แล้วบูรู้ร้านไม่ใช่เหรอ หมายความว่าจังได
เมื่อวานก็เดินเปิด
แต่นี่เขา
นั่นไงร้านอยู่ตรงนั้น
โอ้โห
ใช่ไหม
ไกลมากอ๋อก็คือเซเว่นตรงเอ้ยก็คือซอยนี่เหรอ แสดงว่าเห็นมาตั้งแต่ตรง ปากซอยแล้ววะดิหูโคตรใกล้เลยอ่ะ เข้ากัน <laughs> แค่นั้นแหละไปปะสามพันเยนเหรอ ไปดูข้างในได้ปะโอ้ยน่ารักสุดๆจ้าไอคนไม่มีแฟนฮัลโหลอยากได้เป็นโบเกส
เอาใหญ่กว่านี้เหรอ
ใช่ หรือว่าเล็กได้แล้ว มันเล็กเกินไปปะ
ถ้าแบบนี้เราเลือกดอกไม้ให้เขาแล้วให้เขาห่อให้ได้ไหม
ใช่พี่เน่ชอบสีน้ำเงินแบบนี้มาก เราก็ต้องหาดอกไม้สีโทนนี้เหรอ
อืมใช่
ไปโบ
จะได้เข้า
けにできる？
I want to big girl
あ、これが欲しい。
that
Bigger than
yeah
こ れのもっと大きい
Bigger than that?
yeah
のが欲しい。
Uh, do you, ha- do you have any uh, mon- uh how much do you want to pay for it?
อื ม
เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีอะ โบ
Because it's yen
อ๋อ
พันหก
for this
อืม
เอาเท่าไหร่ห้า
amount. Do you want
ห้าไหม
double?
three five thousand
はい
Three,
five
はい。
five, five thousand?
thousand yeah
ごせんえんの
It means like five, three times bigger than this one. Is
yeah
Yes.
it okay? 何時頃 What time are you, are you coming back?
も
Or do you want to buy it now?
Oh, how long?
It now
なうああー、なんか多分ユリアちゃんが来ないと無理だから。
どれぐらい時間か何時ぐらい確認してみます。Because the owner is not here now, so can you like just wait for hours and come back?
Oh, hour
one hour.
No, no, no.
one hour
なあ、まだ。
Uh, yeah, we are checking, so
โอเค เฮ้ ย ลูกนี้มา
because there are so many cafes or
อ๋อ
Actually, I work in this
breakfast or
next
Oh, really?
yeah next floor
Uh, are you traveling here or
um um
working
yes um
are you working?
yeah
Checking the
โอ เค
and uh, when the owner is coming back, so just
อื ม
wait minutes, please. Thank you.
four p m.
Now I need to make
Or if you if it's okay,
I want this
okay, and that three, three of them, and mix it together.
one อ๋อโอ้ใช่ I change I can change paper
あ、いやいやいや、大丈夫。多分これを変えられば、変えれれば平気だから。
three
ラッピング
うん、ラッピングを。
だけ、はい。
อ่าอ่า
ラッピン グ
three thousand
yes
yes and I I can change paper
mm,
ペーパ
paper blue
ー、ブルー。
yes
never blue yes this color
Oh,
大丈夫です。
this this color.
this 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 color
こ れだけで。
Yes.
จ่ายการ์ดได้ปะ
ちょっとお時間いただいてもいい
แต่งตัวโคตรคาวาอี้เลยอะคาวาอี้แบบ dark and angel devil
さんぜんえんです。
さんぜんえんで。
いちまいで大丈夫です。
I want to
うん、yeah.
this color, yeah.
We
さっきみたいな感じで。
have another kind of blue. Is it okay for you?
Blue. Yes.
There are so many blue.
เอา
This is not only one.
Only one?
Yes, that okay.
Is it okay?
Okay.
Do you wanna choose?
It's okay.
You can choose. เราไม่รู้อ่ะ ให้ boyfriend ไหมคะ เฮ้ยโบ วันนี้เราโบใหญ่จริง ๆ มีโบที่หัวแต่ หัวมันพองก็เลยไปมัวมา เราเป็นของขวัญให้เธอได้นะ เรามีของขวัญให้เธอ
ของขวัญเราคืองานเราต้องเสร็จ งานเราต้องเสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะได้หยุดใช่ไหม
จริงๆนะ
รู้แล้ว เราก็บอกว่าโอ๊ยปวดท้องอะทำงานก่อนได้ไหม งานก็ไม่ทำจ้า
หนาว
หนาวเหรอ ร้อนมากเลยนะเนี่ย
เย็นเย็น
เรื่องตอนนี้เครียดกันตอนนี้เครียดกันทั้งแบบร้านแล้วจ้า
คือเขาแบบ nice มาก พอเราบอกว่าเราจะเอาไปให้
จริง ๆเขาตั้งใจกว่าเราเลย
boyfriend เขาแบบตั้งใจเลือกมาก
เย้ แต่เราไม่เลือกเลย
เราบอกว่าอะไรก็ได้
ดีนะทุกคนรู้ คิดว่าเนตรู้ไหม
ไม่รู้
คิดว่าเนต จริงไหมวะ แต่ก็ให้กันตลอดนะ วันนี้แต่งตัวสีเขียวดีกว่าถ้าไปเที่ยว
สีเขียวเหรอ
สีเขียวขน fur เฮ้ยสวยๆอ่ะ ของอ๋อ เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้เหรอลูกว่าหนา
ไม่เอาเอาไปใส่
เฮ้ยแต่แบบเอาไปใส่ที่ไทย navy blue พี่เนชชอบสีแบบนี้มากรู้ป่ะส่วนพี่ชอบแบบ color พาสเทล
ขอบคุณค่ะ
ชอบชอบจริงๆชอบสีขาวถ้าแต่งตัวชอบแบบ ใส่ขาวไว้ก่อน
ง่ายใช่ไหม
ใช่แต่
เจ็บ
แล้วมันก็ถามว่าใส่ทำไมวันนี้ใส่ดำวาเลนไทน์แล้วก็บอกว่า แล้วมันจะใส่เสื้อยืดเมื่อเมื่อใส่ oversize ก็ใส่เชิ้ตไปดีแล้วบอกใส่เชิ้ตตอนวันกลับไม่ใช่หรอเออเออใส่ไปเถอะนะวันนี้วาเลนไทน์ แบบหมายถึงเดี๋ยวได้รูปไม่สวย มันจะใส่ oversize แบบธรรมดา
อ๋อ
วันนี้มาใส่เชิ้ตมาใช่ไหม
บอกว่าเดี๋ยวไปซื้ออันนี้ใหม่ที่ Uniqlo ไหม
อ๋อ Do you have Do you have gas
What?
card cards
Note
note เออ note
Valentine gift? This is yes.
Yeah. Okay.
This this one is okay.
It's okay. Black. Oh no no no.
これ、これをここにつけてほしい。
อ๋อ Okay. I want to write.
Yeah, okay.
Yes. เปลือง เฮ้ยมีน้ำ
นี่นี่
เขียนว่าไป Uniqlo กัน นะ น้องเนต เออใช่ไม่ไม่หมายถึงเนตไงเด็ก
ไม่
แต่พี่นิดหน่อยไป Uniqlo กัน Very happy Valentine นี่แหละเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันใน YouTube เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขาทำอะไรไม่รู้ไม่ต้องวะ
ไม่ไม่จะได้อยู่นะ
เอากลับไทยไม่รู้ก็เลยคิดว่าเอ ปีนี้มาฉลองที่ค่ะ
Thank you.
ว้าว so beautiful thank you หนาวจัง อุ้ยร้อนบุบิดอุ้ยก็ถ่ายรูปเท่มากเลย
แต่งตัวเท่
ก็รู้คงไม่ซื้อแบบสีชมพูให้มันอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
แล้วแจ็คเก็ตอะไรมันไว้ข้างล่างก่อนก็ได้นะ
นั่งรอข้างล่างเหรอ
จริงๆจริงๆ
อีกตั้งชั่วโมงนึงเลยนะ
นั่งทำงานได้โบ
นั่ง
หรือว่าเรียกลงมา
ไม่รู้
เอาแบบปกติเลยโบ
ปกติเลยครู
ก็คือเลิกงาน พักเที่ยงก็ค่อยให้จบ
เลยนะ ขึ้นไปนั่งข้างบนได้นะ
มันไม่โรแมนติก
อ่ะข้างในนี่ยังอุ่นกว่า
เออ เอาโค้ดมา ไว้ไหนดีอะรอเนตพักเที่ยงกัน โบขึ้นไปแล้ว ดอกไม้วาเลนไทน์สวยไหมวาเลนไทน์รอเนตอยู่ เดี๋ยวไปดูตอนเซอร์ไพรส์ใน TikTok นะ หรือว่าอาจจะเห็นใน TikTok ก่อนก็ได้ เราจะเอาช็อต shortcut ไปลง TikTok ดีกว่า
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me, make me cry again. I need you right now.
ต่อไปเราก็กลับที่พักไปทำงานต่อจ้า เซอร์ไพรส์เสร็จแล้ว ทุกคนน่าจะเห็นใน TikTok แล้ว ปวดท้องก็ปวด เซอร์ไพรส์ก็ต้องเซอร์ไพรส์ oh my god นิดหน่อย แต่ดีนะอยู่ใกล้ ท้องจัง ต่อไปก็กลับไปทำงานที่ห้องเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่ร้านดอกไม้อยู่ตรงนี้ อยู่ซอยข้างๆ แล้วก็ถัดไปก็เป็นซอยที่พัก
I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My